เอาละกราบสวัสดีตวัดไม่ดีนะครับทุกคนวันนี้พวกผม เอ็ม จี MAXTONKLA นะครับและวันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants versus. Zombies โอเคนะหลังจากวันนั้นนะครับที่เราได้ใช้น้องแมวไป นี่ เพิ่งซื้อไปแล้วก็ใช้ได้แค่ด่านเดียว อืมไม่รู้ซื้อมาทำไมนะ โอเค เรามาถึงด่านหลังคากันแล้วนะจะเป็นด่านสุดท้ายของเกมนี้นะครับโอ้เห็นบอสแล้วดิตัวนี้เลยนะ ไม่เซ็นเซอร์ด้วย โอเค อุยตานต่อไปเราจะได้ข้าวโพดแล้ว นี่นะมีตัวโหนเหมือนเดิม จะว่าไปไอตัวโหนนี่มันโหนยังไงเนี่ยมันใช้หลักการอะไรโหนเนี่ยเฮ้ยด้านด้านบนมันไม่มีตึกไม่มีอะไรเลยนะโหนได้ไงเนี่ย ตือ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  ผมชอบเพลงของอ่าพืชพัฒน์ซอมบี้เพลงไอเพลงด่านหลังคามากที่สุดละ จังหวะมันดูแบบ มันดูแปลกและแตกต่างจากอันอื่นนะ โอเคมาแล้ว ไม่เป็นไรเรามีนี่ มาที่เดิมเลยฮะ ทำไมชอบเลนบน มันมีอะไร เอากระหล่ำปีไปลองท้องกันนะ ไม่ได้ลองท้องอะอิ่มเลยอันนี้อิ่มเลย อืมกินให้อิ่มนะ เพื่อน โอเคระวังกระถางเสร็จละ มาเลนนี่อีกตัวหนึ่ง โอเควางทัน ฟาร์มแค่แถวเดียวก็พอละมั้ง ผมว่านะ กลวยมาเหรอ อ่าเอานี้จัดการแล้วกัน เราไม่อยากจะเปลือง ไม่อยากเปลืองทรัพยากร ปลูกอีกสักแถวดีไหม น่าจะดี อืมกระโดดทับทีอันนี้ขึ้นเยอะเลย มาเลนนี่โอ้มาพอดีเลย เยี่ยม แล้วก็มาเลนบนอีกครั้งหนึ่ง เป็นอะไรกับด้านบน ฮะเพื่อนเดี๋ยวมันจะมีตัวโหนมาด้วยมันจะขโมย มันจะจิก มันเป็นเจโกมันจะจิกไง อืมเฮ้ยเฮ้ยกลวย ไม่ได้ อืมกระโดดทับไป เฮ้ยมีตัวกระโดดด้วยเออ มีตัวกระโดดนี่ไงกระโดด <laughs> กระโดดไปเลย จึง มากระโดดในด่านนี้คิดผิดแล้วล่ะ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ โอ้ยคันแขน หมอกลวยมาอีกตัวหนึ่ง ใช้สองอันจัดการ ได้ไหม อืมโอเคมาละ เริ่มเป็นแถวเป็นแนว สวยงามโอ้ยกินกินแล้ว อร่อย กินกระถางเหรอเฮ้ย คราวนี้กินกระถางต้นไม้เหรอกินพืชไม่พอกินกระถางด้วย <laughs> จะกินหมดเลยเหรอ อ่าซอมบี้ไหนเวฟใหญ่มาแล้วมันมีอะไรเหรอ มันจะเยอะแค่ไหนกัน อืมอืมอืมตรงนี้ อืมมามา ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไม่พัฒนามือเท่าไหร่ นี่เรา วางกำแพงอุ๊ยตัวถังเออ อุ๊ยวางผิดกะจะวางด้านหน้า เฮ้ยตัวถังมา มีถังด้วยแฮะ ลืมดู นึกว่าไม่มี กินไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยด้านบนมันมาอีกแล้ว เฮ้ยเกยเกยเกย เกย ระเบิด อืมเฮ้ยทำไมไม่วางตรงนี้เรา ช่างมัน วางไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีความคิดอะไรดีๆแล้ว ความคิดนี้มันก็คือ ความคิดนี้ก็คือนี่ไงไหนๆก็มีเกราะแล้วไปอยู่ข้างหน้านั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยด้านบนทำอะไรอ่ะ วัยรุ่นทำอะไรฮะ เอาวัยรุ่นกระโดดเด้อ นี่ไงสวมชุดเกราะ อืมเกราะ หนึ่งจุดห้า สวมเกราะ หนึ่งจุดห้า ไปนี่ก็สวม ระเบิดไหมไม่ต้อง เฮ้ยตรงนี้ อือหือมันกระโดดเข้าไปข้างในละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค โดนกินนิดเดียว เจ็บนิดเดียวไม่เป็นไร เออเนาะ ไอ ความอึดมันก็พอๆกับไอตัวนี้เลยเนี่ยตัวถั่วนี่เลยอ่ะ อืมเออ เออว่ะ เจ๋งดี ไอ้นี่เราก็ไม่ต้องใช้อันนี้ดิเราก็ใช้ เกราะนี่ไปดิแต่ว่าคูลดาวน์มันนานเฉยๆนานมาก อืมเกราะแตก มาแล้วเวฟใหญ่ ใหญ่มากๆอืมกำแพง ขโมยเออ ขโมยแท้ง เอ้ยแล้วก็ปล่อยด้วยปล่อยตรงนี้เลย เอ้ยปล่อยสกายเลยเอ้ยมันมาแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอดเอออย่างงี้ดิถึงเรียกสนุก เอ้ยมันกินแล้วมันกินใส่ชุดเกาะให้เกาะอีกทีหนึ่ง คูณหนึ่งจุดห้า เอ้ยอันนี้มันไม่เต็มมาใส่ให้เต็มแล้วกัน อืมตายแล้วเหวอแค่นี้เองนะ อ่ะระเบิดหน่อยไหม เรียบร้อย ได้ ข้าวโพดมาแล้ว เฮ้ย นี่ไงตัวคุณลุงถือบันได ช่างซ่อมหลังคาเออ คราวนี้เรามี ข้าวโพด นี้เราจะใช้ข้าวโพด รู้สึกว่าข้าวโพดเนี่ยมันจะมี skill ของมันด้วยนะ มันจะสามารถ อ่า stun ก็คือมันจะปาไปมันจะมีโอกาสปาให้กลายเป็นเนยนะเป็นก้อนเนยแล้วก็ไปแปะหัวซอมบี้แล้วซอมบี้ก็จะหยุดชะงักชั่วคราว โกงมาก มาละมาเร็วมาก มาเร็วมากเลยนะนายเฮ้ยทำไมโอ้หายไปสองอันเลยเหรอสองเลนเลยเหรอ เฮ้ยด่านต่อไปหายไปสามเลนด่านต่อไปอีกหายไปสี่เลนโอ้โห ด่านสุดท้ายหายหมดต้องวางกระถางดอกไม้เองเออเฮ้ยสุดยอด ให้มันได้อย่างงี้สิ กูดเกมกูดเกม ให้มันได้อย่างงี้ มาแล้วมาเลนสองไว้ไล่มาเลยไอ้ด่านที่แล้วบอก บอกชอบมาแค่บนนี่ไง นี่เนยแปะหัวเลยแปะหัวไม่ต้องขยับหรอกอยู่ตรงนั้นแหละ อืมแปะหัวมาเลย โคตรดีนะดีมาก ไอตัวปืนน้ำแข็งก็ยิงมันไม่ได้ขนาดนี้นะ อืมจะกินไม่ให้กินเฮ้ย เนยติดหัว เอาให้เนยติดหัวไปเลย เอาไปเลยเนยแปะหัว อืมแปะอืมเสียงตอนแปะหัวเนี่ยแบบชัดเจน แปะเลย เฮ้ยทำเออเราเราก็ใช้ข้าวโพดอย่างเดียวเลยก็ดิ เออวะเฮ้ยแล้วเราเอากระหล่ำปีมาทำไมวะเนี่ยเอามาทำไมวะเนี่ยมันก็ราคาหนึ่งร้อยเท่ากันนี่หว่า หรือว่า cooldown ไม่เกี่ยวไอ้นี่มันก็ cooldown แป๊บเดียวนี่หว่าเอ้า แล้วผมเอามาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยหัวกลวยมา โอ้ยเสียงเพื่อนบ้าน หัวกลวยจะโดนเนยปักแม่เนยปักหัวกลวยไง เห็นแหลมด้วยนี่ อืมเอาเนยไปปักหน่อยไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ปักเนี่ยชิบหายแล้วเดินมาแล้วนะเดินมาเอ้ยเออแปะ <laughs> เต็มกลวยเลยแปะอืม double เฮ้ยไม่ต้องขยับแล้วมั้งขนาดเนี้ย ผมเป็นคนชอบกินข้าวโพดนะ เฮ้ยแล้วผมบอกทำไมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยจู่ๆก็บอกว่าตัวเองชอบกินข้าวโพดเด้อเว้ยเห็นข้าวโพดแล้วแบบนึกถึงข้าวโพดอบเนยอ่ะเออ โอ้โห ยิ่งคิดยิ่งหิวเลยไอตอนนี้ช่วงเวลาเนี่ยเอ้ยลุง ลุงถือบันไดอ่ะ รู้สึกว่าลุงถือบันไดเนี่ยจะสามารถ ปีนกำแพงได้ ปีนกำแพงไปเลย อืมโอเค แบบนี้แล้วกัน ไหนลุงจะปีนยังไงลองปีนโชว์ดิลุง เอ้ยลุงปีนปีนปีนอย่างเดียวไม่พอนะ ลุงเขาจะวางบันไดทิ้งไว้ด้วยแล้วก็ให้คนอื่นปีนตามอ่ะ คือมันจะไม่เหมือนกับตัวกระโดดตัวกระโดดนี่มันจะวิ่งมาแล้วก็กระโดดคนเดียวใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะคุณลุงนี่จะวางบันไดไว้เลยเว้ย คือเราต้องขุดทิ้งอย่างเดียว ไม่งั้นตัวอื่นมันก็จะปีนข้ามได้ โอเคมาละโหแถวสวยงาม อะไรมันจะสวยงามขนาดนี้เอ้ยเราไม่ได้เอาระเบิดมาด้วยว่ะ ไอตัวหย่อนมาไหม นี่ไงมาจริงด้วยโอ้ยหย่อนแบบนี้เลย หย่อนลงมาแล้ว นี่ไงคุณลุงวางบันไดแล้วนะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยเราต้องวางแบบรวดเร็วแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาปุ๊บกระโดดทับ อืมหายหมดเลย บังอาจบังอาจ บังอาจบังอาจนี่ใส่เกราะไปเลย อะไรบังอาจกินเหรอ เรียบร้อย ได้เมล็ดถั่ว จริงๆไม่ใช่ถั่วหรอก มันมันคือเม็ดกาแฟมั้ง coffee bean นี่ไงเป็นเมล็ดกาแฟจริงด้วย เมล็ดกาแฟสามารถปลุกเห็ดให้ตื่นได้ปกติเห็ดเนี่ยมันจะปลูกได้แค่ด่านตอนกลางคืนถ้าเป็นด่านตอนเช้าเห็ดมันจะหลับนะแล้วก็เห็ดมันจะสู้ไม่ได้เราก็ต้องใช้กาแฟเนี่ยปลุกเห็ดถ้าเราอยากใช้เห็ดในด่านที่เป็นตอนเช้านั่นเอง ด่านนี้รู้สึกว่าจะมี มีตัวเกราะด้วย เมื่อกี้เกือบจะพูดว่าตัวโลแล้ว ตื้อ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 จะว่าไปทำไมมันมี เอ้ยเอ้ยทำไมมันมีหญ้าขึ้นบนต้นบนหลังคานะฮะ บนต้นไม้ เอ้ยมันมีหญ้าดอกไม้ขึ้นบนต้นไม้บน โอ้ยต้นไม้อีกแล้วเฮ้ยเป็นอะไรกับต้นไม้วะเนี่ยเอ้ย หลังคาดิหลังคา เอ้ยเล่นเกมนี้จนหลอนต้นไม้ไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยด่านนี้มีหลายเวฟฮะ มีตั้งสามเวฟใหญ่ น่าจะสนุกแน่เลยเราต้องวางแม่เหล็กด้วยนะ เราจะต้องใช้แม่เหล็กในการดูดดูดไอ้หมวกของไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ไงเอาไปปลุกอะไรนี่ปลุกซอมบี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มั่วละมั่ว แปะ เต็มหัว ชอบอ่ะ <laughs> ชอบเสียงตอนที่มันแปะอ่ะเหมือนน่ะได้ยินอีกละเหมือนเอามือไปตบหัวเกรียนอ่ะ <laughs> ไอ้ตบหัวเกลียนน่ะ แค่โดนเม็ดข้าวโพดก็ตายแล้วเหรอไอ้ที่ยิงมันเป็นเม็ดข้าวโพดนะเม็ดเม็ดอันแค่เนี้ยนิดเดียวนะโดนใส่หัวไม่กี่ทีตายแล้วเหรอไอ้ทำไมซอมบี้มันบอบบางขนาดนี้ ไอ้ถ้ามัน <laughs> วางเลนนี้แล้วก็มาเลนนี้ ไอ้ถ้ามันบอบบางขนาดนี้ทำไมไม่เจ้าของบ้านไม่ลุกขึ้นไปตีเลยอะไอ้มันเดินช้าด้วยนะ เออว่ะ ทำไมไม่สู้ ทำไมทำไมต้องให้พืชสู้อ่ะ เฮ้ย มันจะมีกฎหมายทารุณกรรมพืชไหมเฮ้ย มากินกระถางอีกแล้วโอ้ไอ้พวกนี้อะไรกัน ทำไมทำงี้ฮะนี่เอาไปกินอีกทีไหม กระโดดทับไปเลยอืมบี้ไปกับเนย กลายเป็นเนยบดไง ปึ๊บใส่อันนี้เข้าไป ใส่ปลุกตื่น งับอือหือตื่นผิวพรรณเปล่งปลั่ง อืม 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 อ่ะแจ๋ว อืมมาเลย เออสวยงาม จัดไว้รอต้อนรับเลย ไหน ไอตัวชุด ชุดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ อเมริกันฟุตบอล ยังไม่มีเหรอ ไอตัวกระโดด ไอตัวนี้อ่ะโดนดูดโดนดูด <laughs> เอากระโดดไม่ได้แล้วเออ แค่นี้กระโดดไม่ได้แล้วสินะโดนดูดไปเลย เอ้ยเอาบันไดมาทำไมเราไม่ให้ใช้เอามานี่ เอาบันไดมานี่ ตื่นจ้าตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลื่นลง มาแล้วดูด อืมเอามานี่ ไม่ให้เว้ยเอามานี่ อืมเอาตายหมดแล้วเหรอ กระโดด ปัง triple kill โอ้ยกินนี่ไงตัวมาแล้ว ตัวเดียวแค่เนี้ย อ๋อ wave สองอยู่ เอามาอีกตัวแล้ว สองตัวเออ ไม่หวั่นไหวนะ คิดว่าสองตัวทำอะไรได้ฮะ เฮ้ยเรามีแม่เหล็กเยอะมากเลยนะรู้ไหม บ้านบ้านเราขายแม่เหล็กนะรู้ไหม อืมลองจากข้าวโพดก็ขายแม่เหล็กนะรู้เปล่า เออ มาอีกตัวแล้วเออ ดูดนี่ไงเอามานี่ ไม่ให้เว้ย เอาบันไดมาอีกแล้วเหรอเอามานี่ไม่ให้เว้ย <laughs> ไม่ต้องเอาไปหรอก เอามานี่เอามานี่ ขอแล้วกันนะขอแล้วกันนะเอามาอีกแล้ววิ่งมาข้างบนเอาหมวกมานี่ดิ เฮ้ยดูดดิดูดหมวก โดนแข็งอยู่ อืมไม่ใช่แข็งดิ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าหนืดก็ไม่ได้ จะเรียกว่าแข็งมันก็ไม่ใช่น้ำแข็ง โดนอะไรนะโดนเนยอ่ะ ดูดมาเลยเอามานี่ เริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครกินอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ไม่ต้องการชุดเกราะเพิ่มอีกสองอันเท่านั้นแหละ เฮ้ยมันจะกินแล้วมันจะกินต้องการชุดเกราะเร็วรีบๆสั่งซื้อ ข้าวโพดอบเนยเลยกลัวเอ้ยโลกเวยเอ้ยโรยเกลือเอ้ยถูกแล้วเล่นอะไรวะเนี่ย สร้างหน่วยพีชีพสักหน่อยดีกว่า ตื่น ดูดโอ้โหเพียบเลยโหนลงมา เย่ฮ่า อืมโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงกินยับเลย โอ้โหกินยับเลยไม่เป็นไรมีชุดเกราะเว้ย ง่าทำอะไรชุดเกราะไม่ได้หรอกเว้ย พวกนายนะมันกระจอกเกินไปไม่สามารถเจาะเกราะได้บอกแล้วให้ออกของเจาะเกราะก็ไม่ออก เห็นไหมเจอแทงเข้าไป เอ้ยบอกให้ออกเจาะเกราะเอ้ยได้บัวรดน้ำ เอ้ยมันปลดล็อก โอ้แล้วได้ฝักบัวมาแล้ว ขอให้สนุกละกันนะเอ้ยรดน้ำจื๋ย ปั๊มเพชรเหรอ แค่นี้นะ แค่นี้เหรอ แค่นี้นะ แล้วก็ลูปอยู่อย่างเงี้ย เอิ่ม อืมบังคับให้ซื้อปุ๋ยอ่ะนี่ไงปุ๋ย เอาซื้อมาสองอันเลยเหรอชิบหายละ ว้าว นี่ดอกไม้สีขาวเฮ้ยมันคือดอกอะไรวะเนี่ยเอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย